สวัสดีค่ะ แตงโมสุชาดาก้อนบุญใส ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาครหมายเลข 8 ปัญหาที่แตงโมพบนะคะ ก็จะเป็นผิวแห้ง เนื่องจากเกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะแตงโมทำงานวันละ 16 ชั่วโมงค่ะ ปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะคะ ก็จะเป็นปวดตามคอบ่าไหล่แล้วก็หลังนะคะ เนื่องจากการยกคนไข้ค่ะ วันนี้จึงมาปรึกษาปัญหากับทาง The ZinS ค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าจะทำยังไงให้ปัญหานี้หมดไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องแตงโม
ก็รู้สึกสบายตัวขึ้นค่ะหลังจากออกจากตู้อบมาค่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่2นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสครับนะคะ ช่วยในการขัดผิวทำให้ผิวของหนูเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่โดนัทเนี่ยให้พี่เขาเน้นบริเวณหลังเยอะๆเนาะ เพราะว่าด้านหลังของหนูเนี่ยสีผิวไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค ช่วงระหว่างทำนอนหลับได้เลยนะ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่ได้มาทำสปาผิวที่ The ZinS Beauty and Spa นะคะ ก็ความรู้สึกก็คือหลังจากที่ทำสปาผิวไปรอบแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวนุ่มขึ้นกระจ่างใสขึ้น และหนูได้ทำ2อย่างก็คืออย่างที่2ก็จะเป็นนวดอโรมาอันนี้ก็คือจะคลายเหมือนแบบ หายปวดคอบ่าไหล่เห็นผลได้แต่ครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาลองดูค่ะ The ZinS Beauty and Spa ก็จะมีทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่ Mac Value นวมินทร์สาขาที่ 2 จะเป็นสาขาที่โมมาทำอยู่ที่นี่ จะเป็นรามคำแหง 174 อันนี้อยู่หน้าปากซอยเลยค่ะ ที่จอดรถกว้างมาก อย่าลืมแวะมาทำนะคะ